สวัสดีครับแฟนคลับชายเล็กฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาดู การปลูกนะครับ ต้นลิ้นจี่นะครับ สายพันธุ์อีสานนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์นะครับอ่านะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยชีวัว เชือกฟางนะครับ ต้นลิ้นจี่ต้นตอนนะครับ ฟางนะครับ ฟางหนึ่งกองนะครับ แล้วก็หลุมปลูกนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับตอกหลักเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ดินสำหรับปลูกนะครับ ไว้ในก้นหลุมแล้วนะครับ หลุมตัวนี้เรา ขุดลึกประมาณห้าสิบเซนนะครับ แล้วกว้างเมตร ยาวเมตรนะครับ เรา หลังจากเราขุดหลุมแล้วเราก็ โรยด้วยปูนขาวนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับปรับสภาพดินนะครับ เพื่อให้ดินเผื่อดินเราเป็นกรดเป็นด่างนะครับ จะได้ต้นไม้จะได้ไม่ตายนะครับอันนี้เป็นหลุมปลูกนะครับ อันนี้คือต้นลิ้นจี่ที่เราเป็นพันธุ์นะครับ อันนี้กองฟางนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ มีจอบ มี บัวสำหรับรดน้ำนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับเนี่ยนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ เป็นลิ้นจี่สายพันธุ์อีสานนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ปกติแล้ว เขานิยมปลูกทางภาคเหนือนะครับ แต่มันมีสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากนครพนมนะครับ เป็นสายพันธุ์ของภาคอีสานของเรานะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ สองปีออกลูกนะครับ อ่านะครับ หลุมปลูกของเรา เราเตรียม อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ ที่เราปลูกนะครับ นี่อีกหลุมหนึ่งนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนลิ้นจี่ที่เราปลูกเอาไว้แล้วนะครับ รุ่นแรกนะครับ อ่านะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แตกยอดแล้วนะครับ แตกยอดนะครับนี่ฟางกลบพื้นที่พื้นดินหน้าดินไว้นะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าครับ อ่าเป็นแถวไปนะครับ ปลูกเป็นแถวไป ระยะก็ประมาณ หกเจ็ดเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้นะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ สนใจนะครับ สอบถามข้อมูลหรืออยากได้พันธุ์นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ชายเล็กฟาร์มนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ เรามีพันธุ์จำหน่ายนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรเลยนะครับ อันนี้คือพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับปลูกนะครับ อ่า อีกหลุมหนึ่งนะครับ นี่ก็กองฟางนะครับ นี่อีกหลุมหนึ่งนะครับ อ่านะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ